สมโณฤกษ์เป็นฤกษ์ของผู้สงบคือสมณะ พระสงฆ์ชีพราหมณ์ นักสอนศาสนา ครูบาอาจารย์ นักโหราศาสตร์ ผู้ถือสันโดษ ผู้ใฝ่สันติธรรม ทำการใดๆด้วยความสงบและสุจริต ไม่มีการแข่งขัน จะอำนวยผลดีค่อยเป็นค่อยไป ห้ามทำการใดๆที่หวังผลรวดเร็ว โดยมีการแข่งขันช่วงชิงจะผิดหวัง เหมาะกับพิธีมงคลทางศาสนา งานพุทธาภิเษก หล่อพระ วางศิลาฤกษ์โบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ สถูปเจดีย์ ฝังลูกนิมิต ปลุกเสกสร้างวัตถุมงคลทางเมตตามหานิยม การอุปสมบท บวชชี ฝึกจิตเป็นสมาธิ ปฏิบัติธรรม เรียนธรรม เรียนโหราศาสตร์ เข้ารับการศึกษา การไหว้ครู นำพระพุทธรูปเข้าบ้าน เปิดอาคารทางศาสนา เปิดสถาบันการศึกษา สำนักวิปัสสนา สำนักงานโหร ร้านสังฆภัณฑ์ ขายอุปกรณ์การศึกษา เปิดห้องสมุด นิคมคนชรา ก่อตั้งองค์กรการกุศล มูลนิธิ เผยแพร่ศาสนา เริ่มงานการกุศล เปิดสถานสาธารณะ โรงพยาบาล สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การสันทวไมตรี การเจรจา การประนีประนอมไกล่เกลี่ย ตรวจสอบเอกสาร วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ทำบุญอายุ ขึ้นบ้านใหม่ ในการนี้ดาวพฤหัสบดีเข้มแข็ง ไม่เป็น 6 8 12 แก่ลักษณ์ในดวงฤกษ์ วางดาวพุธให้เด่นไว้ ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในสมโณฤกษ์ได้